เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวใช้ท่าใหม่ก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio นะครับ แล้วก็มาอยู่เกม Attack on Titan หรือผ่าพิภพไททันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ part ที่ ยี่สิบเก้า แล้วใช่ไหมเนี่ย part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ลืม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นี่แหละ ไล่ๆนี่แหละนะครับ คือลืมจริงๆนะ ผมเล่นหลายเกมนะครับผม อ่ะ ก็มาอยู่กับ ผ่าพิภพไททันอีกครั้งนะครับ เราก็อยู่ในเนื้อเรื่องหลักนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราเพิ่งฆ่า เราเพิ่งจับไททันหญิงได้นะครับ และไททันหญิงเนี่ยมันเรียกให้ไททันตัวอื่นเนี่ยมาฆ่ามันนะครับ มาฆ่ามันในในป่านี่แหละ มันร้องเรียกให้เพื่อเก็บหลักฐานครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหน่วยสำรวจเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นใครในตัวจริงนะครับ มันก็เลยเก็บหลักฐาน อ่ะ ตอนนี้เราก็จะไปทำอะไรต่อไม่รู้นะครับลุยกันต่อเลย ไป I'm ready man yeah ระหว่างโหลดเข้าเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เล่นเกม ผ่าพิภพไททันหรือ Attack on Titan นี้ต่อไปด้วยนะครับ เอาละลุย เฮ้ย เซ็งจริงๆเลย ไททันหญิงนั่นมันเก็บ เก็บหลักฐานซะได้ ฮะ นั่นมัน หัวหน้ารีไว้งั้นเหรอ ไม่ใช่นี่ นั่นใครน่ะ เออเชื่อเออเออฮะ ให้ตายสิ ฮะ เอเลนถอยก่อน เอเลนถอยเร็ว บ้าเอ้ย ไอ้บ้านั่นมันเป็นใครกัน นั่นมันคือไททันหญิงงั้นเหรอ ทำไมมันมาคนเดียวอ่ะ
かってこい。
แกเป็นใครกัน เผยโฉมหน้าออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้กลวก มาแล้ว อือหือ โอ้โห คนแม่งน่ากลัวกว่าไททันอีกครับ ถ้าเจอแบบนี้ โอ้โห ยิงปืนแสงครับ ตอนนี้แสบตา เฮ้ยไม่ใช่ มันแปลงร่าง เย็ดเข้ แม่งแปลงร่างว่ะ เฮ้ย แม่งแปลงร่างมาแล้ว ไม่ ทุกคนถอย บ้าเอ้ย แกแปลงร่างงั้นเหรอ มันแพ้อะไร มันแพ้เสียง มันแพ้เสียง จัดการมันดิ มันแพ้เสียงอ่ะ มันแพ้เสียงอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันไม่โดนวะ มันแพ้เสียง มันแพ้เสียงเว้ย เออ ฟันมันเลย มันแพ้เสียง ใช่แล้ว มันแพ้เสียง มันแพ้อะไรนะ มันแพ้เสียงไง เออ มึงไม่รู้หรือไงว่ามันแพ้เสียงอ่ะ ยิงอีกรอบก็ได้ แล้วไงอ่ะ กูยิงอีกรอบได้เฟ้ย ใช่ ใช่ ยิงอีกรอบได้แล้วไงหรอ ก็ตายสิ จะมาแล้วไงอีก เออ น่ะ จะอยู่ทำไมอ่ะ อีกทีเดียวก็ตายแล้วนี่ไง เอ้า ไม่ได้เหรอ ยิงอีกรอบแล้วกัน เอาจบแล้วครับผม เรียบร้อยนะครับ เอาละ เราจัดการมันได้แล้ว บ้าเอ้ย ฮะ มันจะไม่ตายกันเหรอ เราก็แค่จัดการมันไปพังๆนี่เอง บ้าเอ้ย ถอยออกมาก่อนเอเลน ใจเย็น มันยังไม่ตาย เอเลน ถอย รอทุกคนก่อน ทำไมนายไม่ใช้พลังไททันเราเอเลน โอ้
私たちのそばから離れない。
ทุกคนต้องพึ่งพลังของนายนะ ทุกคนถอยก่อน mission success ครับผม โอ้ผ่านไปง่ายได้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยภารกิจเนี่ย โอ้โห ช่างง่ายได้นะครับเอาละตอนนี้ไททันหญิงกำลังปิด
ここで惨めに死ね。
ปิดตัวนะครับ เราสู้มันได้โถ่เอเลนถอยไปพวกเราเองนี่ combo สับเขาให้นี่ฮะนี่ฮะ combo ครับ combo นะเราต้องช่วยกันฆ่ามันสับโอ้โห เรียบร้อยมืออ่อนแล้วครับมือขาดแล้วตอนนี้ทุกคนเตรียมตัวเราจะใช้ combo นั่นมันสุดยอดเลยนี่สินะหน่วยสำรวจของแท้พวกเขามีฝีมือเฮ้ยจะเอา งำทุย ไม่นะเอส เอสโดนกัดแล้วครับเอส ทำไมอ่ะ เพลล่าถอยไป จ้า ตายซะ อือหือดาบหัก
なぜだ、
อะไรกัน
刃が通らねえ。
ดาบเราถึงกับหักเลยเหรอเนี่ย โอ้โหโดนเตะ สิ้นหวังสุดๆ
俺が選択を間違えたから
นี่มันอะไรกันเนี่ย
みんな死んだ。
นี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้วแก แกต้องตาย เออ แปลงร่าง ย่อ มาไฟกันดีกว่าไททันหญิง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่อัปคัต เออกูต้องกด A แล้วก็ X ใช่ไหมเนี่ยอ๋อถอยใช่ไหมกดปุ่มถอย แล้วพอมันล้มตัวลงนอนกูก็กด B อัปคัตอัปคัตนี่ไงพุ่งตัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
俺が最初から
เดี๋ยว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 สิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เราต้องอัปคัตหมัดใหญ่ครับหมัดหนักหมัดหนักต้องเจอหมัดหนักต้องเจอหมัดหนัก เดี๋ยวล็อกตัวได้อย่างเดียวเหรอล็อกอย่างอื่นไม่ได้เหรอ โอ้ต้องชาร์จหมัดหนักก่อนพุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปชาร์จเลยโอ้โหมันใช้ท่าใช้ท่าทางใช้ท่าทาง อือหือใช้ท่าทางใช้ท่าทางอุ้ยทำไมมันแรงอย่างนี้วะเนี่ยแม่งแรงมากเฮ้ยจับได้เลยทุ่ม เออมันต้องจับอย่างนี้แล้วก็ทุ่มใช่แล้วแล้วก็จับขึ้นมาแล้วก็ทุ่มมันซะเออนั่นแหละ จับมันขึ้นมา เฮ้ยทำไมจับมันไม่ได้อะเอ้ยพลังเต็มแล้วพลังเต็มเปี่ยมแล้วยังไงพลังเต็มเปี่ยมแล้วพลังเต็มเปี่ยมแล้วกดพลังดิทำไมกูไม่กดพลังอ่ะทำไมกูกดพลังไม่เป็นวะเนี่ย ทำไมกูกดพลังไม่ได้กดพลังใช้ยังไงใช้พลังยังไงวะเนี่ยโอ้กูสติมึนเลยตอนเนี้ย เอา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 งงงง งง โอ้จะโดนเตะ อืม เดี๋ยวดิไปจับเข้ามาดิมึงไปจับมันมาดิเออ แล้วพลังอ่ะพลังไม่ใช้พลังวะ เออเตะแม่งเลยจับมานั่นแหละจับมันมาดิจับมันมาก่อน จับมันมาก่อนแล้วก็ทุ่มลงเตะเตะดิเตะดิ เตะเออ จับมันขึ้นมาดิ ไปจับมันอีกทีดิเออนั่นแหละ อุ้ย เอสกระโดดต่อย กระโดดต่อยกระโดดไปต่อยเลยเออจะโดดเตะตีลังกาอุ้ยหุยมันยังจะเตะซ้ำอีกเหรอฮะ แกจะเตะฉันซ้ำอีกกันเหรอฮะแกจะเตะฉันซ้ำอีกกันเหรอแกจะเตะฉันซ้ำอืมอืมอืม เตะต่อยท้องโอ้โหยหมัดหนักหมัดหนักครับผม เฮ้ยอันนี้ต้องกดยังไงวะเนี่ย เฮ้ยท่านี้ต้องกดยังไงวะเนี่ย เวลามันล้มมากูต้องกดยังไงวะ เอ้าเวลามันล้มกูต้องกดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อกูก็ไม่รู้ โอ้โหห่าเวลามันล้มต้องกดยังไงวะ บ้าเอ้ย อุ้ยเอส ต่อยเขาให้ต่อยเขาให้ต่อยเขาให้อัปคัต ไปวิ่งไปเตะมันเลยวิ่งไปเตะมันเลยวิ่งไปวิ่งไปเตะมันเลยเนี่ยเนี่ยอัปคัตมวยไทยมวยสากล มวยไทยมวยสากล มวยไทยมวยสากลเป็นไงมึงล้มแล้วใช่ไหม ยอมแพ้หรือยัง ยอมแพ้หรือยังฮะยอมแพ้หรือยังฮะ ยังไม่ยอมอีกยังไม่ยอมอีก ยังจะเลือดเต็มอีกยังจะเลือดเต็มอีกยังจะเลือดเต็มอีก ยังจะเลือดเต็ม อุ้ยอุ้ยยังจะเลือดเต็มอือหือ ดรอปล็อกดรอปดรอปแท็กเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูต้องกดปุ่มอะไรวะเนี่ย ต่อยอัปคัตปุ่ม บี มันปุ่มไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยกดออกไปตอนนี้ก็กดไม่ได้อีก เฮ้ย เวนเอ้ยบัดซบจริงๆเลย วิ่งไปต่อยมันเลยเฮ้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 ยโอ้โหมึงเล่นเล่นข้างหลังมึงเล่นเข้าข้างหลังเหรอมึงเล่นเข้าข้างหลังนี่ไงกดปุ่มอะไรวะเนี่ย นี่ไง เนี่ยต้องกดปุ่มอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่ม บี แม่งปุ่มไหนวะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูหากูหาไม่เจอปุ่ม บี อ่ะ กดอะไรกันเนี่ยบ้าเอ้ยฉันไม่รู้ว่าปุ่ม บี ปุ่มไหน อ้าว อ๋อกดอย่างงี้เหรอกดจับทุ่มเนี่ยเหรอ ใช่ไหม กดจับมาทุ่มใช่ไหมเฮ้ยแขนขาดแล้วเว้ยแขนขาดแล้วนะครับ ยอ แกต้องชดใช้แกต้องชดใช้สิ่งที่ทำมาแกต้องชดใช้แกต้องชดใช้ ชดใช้สิ่งที่ทำมาเฮ้ยเอาละ แขนขาดละเป็นไงล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่านี่กลิ้งกลิ้งกลิ้ง มา มัดนัก เอสเฮ้ยมันหลบได้บ้าเอ้ย ยอเอสปล่อยฮุกซ้าย ฮุกขวานี่ โอ้โหเชี่ย ฟันล่วง นั่นมันหมัดเสริมฮาคิหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอัปคัตเสยขึ้นแบบนี้ลอยติดต้นไม้แล้วครับ เฮ้อ พลังความหื่นเออจะเออเจ็บเข่าอ่ะ ปากกูห้อยเลยมึงต่อยฟันกูร่วงอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มันต่อยซะฟันฉันร่วงเลยเวรจริงๆ อ๋อเฮ้อ นั่นมันอะไรกัน เฮ้อ มันเตะฉันหัวขาดเลยกันเหรอ โอ้โห เชี่ยเตะหัวขาดเลยอะ เอเลน มีคาสะมาช่วยแล้วครับตอนนี้ ฮะ ไม่เออมันกินเอเลนเข้าไปแล้วอือหือ ต่อหน้าต่อตา นะครับกลืนเข้าไปแล้วครับ อือหือกลืนเข้าไปแล้วเรียบร้อยดี โอ้โห ภาพบาดตาบาดใจมาก ฮะ ไม่นะ โอ้โหภารกิจนี้กูต้องได้ เอส สิวะ กูชอบมวยอยู่แล้ว <laughs> เป็นไงท่านผู้ชมภารกิจนี้เราได้ เอส เว้ยอ๋อไม่ธรรมดานะฮะ จัดไปอย่าได้รอช้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอ้เวนเอ้ยไททันยิงออกมาอีกแล้วเหรอ นั่นไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้ไปกับพวกนั้นซะหน่อยเวนเอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปดูเองนะ เอาละครับตอนนี้ รีไวต้องมาดูเองแล้วนะครับผลงานของไอ้ไททันหญิงว่ามันทำอะไรไว้บ้าง
待ってエレン。
เดี๋ยวก่อนเอเลนอย่าเพิ่งไป
追いかけないと。追いかけて
เมื่อกี้ไททันหญิง
あの女を殺して。
มันกินเอเลนเข้าไป อะไรนะรอก่อน
落ち着け。一旦離れ。
ใจเย็นๆพวกเราอย่ารีบร้อนถ้ารีบร้อน
距離を保って足元かじり取られていたようだが。
เราจะตายเอากลับถอยก่อนดีกว่าไหม แกจะช่วยเอเลนหรือแกจะตาย
目標には知性があるのです。
เราเกิดมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก
その目的はエレンを
ถึงฉันจะตายก็ไม่เป็นไรเพื่อเอเลนฉันต้องไปช่วยเขาให้ได้
いいといいね。
แกมันโง่จริงๆเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง
目的を一つに絞るぞ。していることに。
ถ้าแกไปแกต้องตายเนี่ยเราต้องช่วยกัน
を削る。
เอาละครับเราไปกับมิคาสะครับตอนนี้จัดไป
まとめて相手
อือหือ มันแพ้อะไรแพ้เสียงเหรอ พุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปดิ อุ้ย พุ่งเข้าไปดิวะเอ้าทำไมพุ่งเข้าไปไม่ได้วะ
苦戦してやがるのか。まとめて相手して。
นี่ไงปวดหูไหมล่ะมึงฮะมึงปวดหูไหมมึงปวดหูไหมล่ะมึงมึงปวดหูไหมล่ะมึงฮะกูจะจัดการโดยเร็วนี่แหละไม่เสียเวลา
ごめんね。
เอ้ยโอ้โหโดน กูโดนกูโดนกูโดนเตะเมื่อกี้กูโดนเตะใช่ไหมบอกกูทีว่ากูโดนเตะใช่ไหมมึงเตะมึงเตะกู กูรีไว้นะเว้ย
奴を削る。
มึงดูด้วย
見せるぞ。
กูเล่นตัวอะไรอยู่นะเออรีไว้นี่โหดที่สุดแล้วในบรรดาฮีโร่ที่เราเล่นมานะครับเอ้ย อย่าได้จองหองเข้าใจไหมไททันยิงกันเหรอแกมันก็แค่เศษกาก เป็นไงเล่า แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะเคลียร์ภารกิจนะครับ ป้าฟันฟันคอมโบสับสับซ้ายสับขวาอุ้ยแขนขาดหมดเลยครับ ห้อยเลยแขนละห้อยเลยทีนี้ ควงไปฮะ
疲弊してる。
นั่นมันสุดยอดเลย
きっと動けない。
เอาละเราต้องรีบจัดการมันจากข้างหลัง หยุดก่อน อือหือ มันรีบเกินไปนะเนี่ยจะโดนมือตบเอาอึดเจอ ขาหัก อือหือฟันปากห้อยเลย เรียบร้อยครับตอนนี้เอเลนอยู่ในป่าครับตอนนี้ อือหือรีบไปช่วยก่อน อือหือชิงตัวออกมาครับผมแยดแผนชิงตัวเอเลนครับ สุดยอด เอเลน
多分無事だ。
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเขายังไม่ตาย
奴には関わるな。
พวกเราต้องรอก่อน พรุ่งนี้
作戦の本質を見失う。
วันนี้เราต้องถอยก่อน
自分の欲求を満たす方法が大事なのか。お前の大切な友人だろう。
อย่ารีบร้อนเกินไป พวกเราสองคน วันนี้ทำเรื่องที่โง่มาก ถอยก่อน โอเคครับแผนชิงตัวเอเลนสำเร็จนะครับตอนนี้ ฮะ ไททันมันร้องไห้ รีไวถึงกับตกใจเมื่อเห็นไททันตัวนี้ร้องไห้ เอาละครับได้เวลากลับบ้าน <gasps> เอเลนตื่นขึ้นแล้ว
エレン。
เอเลน เออ
目が
มิกะ แล้วไททันหญิงล่ะ
なんで
อะไรนะ
みんな
ไม่มีทาง
一体
ไม่นะ
作戦は。
แล้วแล้วภารกิจเราล่ะ
失敗した。
ภารกิจ
今は休んで。
ล้มเหลวนะเอเลน ไม่นะ
もうじき
พวกเรา
壁につくから。
กำลังจะเข้าสู่กำแพง อือหือภารกิจล้มเหลวนะครับ
から出てったと思ったら。
ยินดีต้อนรับกลับนะครับหน่วยสำรวจ
こいつら何しに行ったんだよ。
ไหนล่ะพี่ชายฉันอยู่ที่ไหน อือหือ
エレン、耐えて。
เอเลน อย่าเพิ่งลุกสิ โอ้ โคตรเท่เลยว่ะ นั่นมันทีมสำรวจฉันอยากจะเป็นแบบนั้นซะเหลือเกิน อือหือ อายแทบแทรกแผ่นดินภารกิจไม่สำเร็จครับ ทุกคน
リヴァイ兵長殿、
ทำภารกิจไม่สำเร็จ
娘が世話になってます。
หัวหน้าลีไว้
娘に見つかる前に話してえことが。
ลูกชายผมเหรอครับ ลูกชายผม
娘が手紙をよこしましてね。父親としてはですな、
เขาอยู่ไหนเอ่ย คุณเห็นลูกชายผมไหม
あいつもまだ若えし。
ใช่ไหมวะเนี่ย อ๋อใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ มันบอกว่าหัวหน้าลีไว้เห็นลูกสาว เห็นลูกสาวหรือเปล่านะ คือมันจะให้ลูกสาวมันเนี่ยแต่งงานกับหัวหน้าลีไว้นะ ลูกสาวมันก็ ไอคนที่โดนไททันเตะตายนั่นแหละนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยเดินกลับบ้านด้วยความเศร้าเสียใจนะครับ
今回の壁外遠征にかかった費用と損害による痛手も
ภารกิจครั้งนี้ ล้มเหลวลง
調査兵団の支持母体を失墜させるに十分で
เราไม่ได้อะไรเลยจากการสำรวจ นอกกำแพงครั้งที่ ห้าสิบเจ็ดหรือเปล่า
エルヴィンを含む責任者が
หัวหน้าเอลวิน
王都に招集されると同時に、
เรียกทุกคนกลับสู่เมือง
エレンの引き渡しが決まった。
เอเลน ก็ไม่ได้อะไรเลยในการสำรวจครั้งนี้ นะครับแยดแผนชิงตัวเอเลนสำเร็จนะครับใช้เวลาไปเร็วมากนะครับเวลานี่แบบสามสิบสามนาทีฆ่าไททันน้อยมากฆ่าตัวเดียวฆ่าไททันหญิงตัวเดียวกูเคลียร์ภารกิจเว้ยกูไม่ไม่เน้นบ้าเลือดนะครับเคลียร์ภารกิจอย่างเดียวนะครับดำเนินเรื่องหลักนะฮะ โอเค นะครับ อือหือ เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยซึ่งมัน มันโหดร้ายมากนะครับไม่ได้อะไรสักอย่างนะฮะ อือหือ เอาละเฮ้ย บ้าเอ้ยเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ไม่น่าเลย นี่มันบ้าชัดๆเอาละครับตอนนี้เราก็ได้เล่นตัวละครเอเลนแล้วครับ
やれやれ。
ไงไอ้หำเปียก มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าไม่มีครับผมไปแล้ว bye bye baby จุกลูอ๋อฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เล่นตัวรีไวแล้วเอ้ยทุยได้เล่นตัวเอเลนแล้วนะครับซึ่งตัวละครเอเลนเนี่ยนะครับมันสามารถแปลงร่างได้ถ้าไม่ตายของเอเลนเนี่ยก็คือแปลงร่างตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่กำแพงแล้วนะครับตรงนี้ก็คือที่ทำงานทุยที่ทำงานของหน่วยสำรวจ <laughs> ทำไมกูพูดที่ไปใช่ไหมที่ทำงานของหน่วยสำรวจนะครับณจุดนี้ อ่าอ๋อฮะตรงนี้ก็เป็นที่ซื้อม้าซื้อดาบใช่ไหมเนี่ย อ๋อฮะ หวังว่าเราจะได้ของมาเพิ่มนะไหนขอเช็คซิ ให้ตายเถอะ ฉันอยากจะได้อยู่อย่างนึงอ่ะโอ้โหยังไม่ได้อีก แล้วเนี่ยได้มายัง ยังไม่ได้อีก ทำไมของมันหายากจังวะไอ้เพชรเพชรอะไรเนี่ยเพชรของไททันเนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้องไปหาในภารกิจต่อไปสินะ โอเค แล้วมันมีไอเทมอะไรมาใหม่วะเนี่ย ผ่านภารกิจนี้มันต้องมีไอเทมมาใหม่ดิวะ ผ่านภารกิจพวกนี้ได้อะมันต้องมีไอเทมมาใหม่ซิไหนดูซิ และไอเทมใหม่อะไม่เห็นจะมาเลยเวนเอ้ยบ้าจริง ไม่เห็นมีไอเทมใหม่เลย เบรด เฮ้ยไอเทมนี้ดีว่ะเอาไอเทมนี้ไปใช้กันไหม มันต้องได้เวลาเปลี่ยนแล้วคิงซีโร่มันเก่าแล้ว เราต้องใช้มีดนี้แทนนะรู้ไหม นี่มันราคา สองหมื่นแปดพัน นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะซื้อได้ จัดไปจัดหนักๆเลยครับผมใส่ดาบใหม่ครับผม ไหนขอดูซิดาบใหม่เป็นยังไงบ้าง เอา เอาทำไมมึงไม่พกดาบอะฮะ
次はと。
เอเลนมึงพกดาบดิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราต้องเปลี่ยนชุดนะครับ นี่ชุดเอเลนเฮ้ยมีหลายชุดว่ะ เนี่ยตอนตอนนี้เราใส่ชุดนี้อยู่ใช่ไหมถ้าเราใส่ชุดนี้เป็นไง ชุดนี้ไม่มีผ้าคลุม อ๋ออันนี้เป็นชุดชุดทหารฝึกหัดนะครับชุดนี้จะเป็นชุดทีมสำรวจนะเนี่ยมีผ้าคลุมด้วย และชุดเนี่ย ชุดนี้ชุดอะไรเนี่ย ชุดทำความสะอาดเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยมึงแย่มาก เอ่อเอาเป็น ชุดที่มีผ้าคลุมแล้วกันนะครับ อ่า มันจะได้ดูดูเท่หน่อย และอุปกรณ์น่ะ ไม่เห็นมึงใส่อุปกรณ์เลย อุปกรณ์เล่า แกต้องใส่อุปกรณ์สิ ทำไมมันไม่โชว์อุปกรณ์เหมือนรีไวเฮโจเล่า ให้ตายเถอะวะ อ๋อ ที่นี่เขาห้ามพกอาวุธเหรอ อ๋อ โอเค นะครับ มันไม่ใช่ข้างนอกไงเนาะ อ่า โอเค เข้าใจแล้วนะฮะ เอาละครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เล่นผ่าพิภพไททันนี้ต่อไปด้วย หรือ Attack on Titan นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ part หน้าครับผม See you again จุกลู bye bye ครับ บ๊ายบาย